สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ใครเนาะจะได้คันนี้ไปนะครับ รถหล่อๆสวยๆเลยนะครับ แท็กซี่ปลดป้าย 2012 เกียร์ออโต้ครับรถสภาพดีเลยนะครับ ล็อกนะครับ คันนี้มีกุญแจสำรองให้ 2 ลูกนะครับ ภาษี 68 นะครับผม เป็นรถใช้น้ำมันและก๊าซ LPG นะครับสองระบบ ประหยัดมาก เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบเลย ไม่ต้องถามเลยนะครับคันนี้สวยกริบเลย 79,000นะครับผม 79,000เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ กุญแจ 2 ลูก รถมือเดียวนะครับ ป้ายแดงเลยนะครับวันนี้ ปลอดเดิมเคยเป็นรถรับจ้างมาก่อน หรือเป็นรถแท็กซี่นะครับผม เลขสวยนะครับ เลขสวย เนี่ย 79,000นะครับ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ คิดค่าส่งตามระยะทางนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันนะครับ 0933736126 ครับผม สีดีเลยครับ สีคันนี้นะครับ นะครับผม